พักเรื่องดราม่าเมื่อวานไปก่อนนะคะ หลายๆคนก็คงพอจะทราบเรื่องเมื่อวานไปแล้วนะคะ เพราะว่าสำนักข่าวดังๆก็เอาไปลงกันนะคะ แอดก็ขอไม่ออกความคิดเห็นเรื่องนี้แล้วกันนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นการเลือกตัวการคัดตัวนักกีฬาแอดรู้สึกว่าโค้ชอยู่ใกล้ชิดนักกีฬามากที่สุดนะคะ โค้ชเก็บสถิติของนักกีฬาทุกคนนะคะ ดังนั้นการเลือกตัวนักกีฬาแอดรู้สึกว่าโค้ชก็ต้องเลือกผู้เล่นที่เหมาะสมที่สุดที่มีประโยชน์แก่ทีมมากที่สุดค่ะ มาเรื่องนี้ดีกว่าค่ะทุกคนเหลืออีก 4 วันนะคะ จะเริ่มการแข่งขันนัดแรกกับการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีกปี 2023 แต่ที่สำคัญอย่างที่บอกค่ะ สาวไทยยังไม่ได้เดินทางเลยนะคะ อยากให้เดินทางไปแล้วนะคะ ทุกคนอยากให้เดินทางไวๆ แต่กำหนดการก็คือเดินทางวันพรุ่งนี้นะคะ วันที่ 27 พฤษภาคม 2566 ค่ะ เรื่องการเดินทางช้าแอดก็ได้ไขข้อข้องใจให้ทุกคนได้ทราบไปแล้วนะคะ ดูคลิปย้อนได้เลยเมื่อประมาณวัน2วันที่แล้วนะคะ ว่าเราออกเดินทางเราเสียเงินเท่าไหร่ เราได้เงินเท่าไหร่ก็เนี่ยค่ะ เป็นการไขข้อข้องใจในเรื่องนี้นะคะ ว่าทำไมทัพสาวไทยถึงเดินทางช้า แต่ไม่เป็นไรค่ะ เราซ้อมที่กรุงเทพเต็มที่แล้ว เราไปปรับสภาพร่างกายแป๊บเดียว เราก็น่าจะเข้าที่เข้าทางแล้วนะคะ และที่สำคัญเมื่อวานนี้ได้ทำคลิปนะคะ ว่าทางโค้ชด่วนดนัยศรีวัชระเมธากุล หัวหน้าผู้ฝึกสอนทัพนักตบลูกยางสาวไทยได้ออกมาเผยนะคะ ว่าจะเต็มที่ตั้งแต่นัดแรกนัดที่เจอกับอิตาลีถือว่าเป็นการให้ความมั่นใจกับแฟนๆวอลเลย์บอลที่รอติดตามอยู่นะคะ เราก็จะได้เห็นความสนุกตั้งแต่นัดแรกที่แข่งกับอิตาลีทีมหนักทีมแกร่งขนาดนี้เลยค่ะ วันนี้นะคะแอดอยากมาพูดเรื่องนึงค่ะ นั่นก็คืออยากจะบอกว่า FIVB จับตานักตบสาวไทย 1 คนในการแข่งขัน VNL ปี 2023 นี้นะคะ พูดเลยว่าคนคนนี้ก็ทุกคนก็รู้จักค่าหน้าค่าตากันดีค่ะ เป็นตัวหลักของทีมชาติไทยค่ะ และ FIVB ยังให้ความสำคัญกับคนนี้มากๆเลยนะในปีนี้ จับตาดูคนนี้จริงๆ นั่นก็คือสาวบีมพิมพิชญา ก๊กรัมย์ค่ะ สาวบุรีรัมย์ของเราทำไม FIVB ถึงจับตาสาวบีมพิมพิชญา ก๊กรัมย์แอดพูดได้เลยว่าน้องบีมทำผลงานได้ดีมากๆนะคะ ทั้งปีที่แล้วและ ลีกของปีนี้ด้วยที่เราได้ดูกันมาตลอดทั้งลีกญี่ปุ่นที่ทุกคนได้ดูนะคะ สาวบีมพิมพิชยาทำสถิติของตนเองออกมาได้ดีมากๆ เราจะเห็นว่าสาวบีมไปลุยในลีกญี่ปุ่นสังกัดสโมสรคุโรเบะอาควาแฟรี่นะคะ ถึงแม้ว่าคุโรเบะอาควาแฟรี่อันดับของทีมจะไม่ได้อยู่สูง จะไม่ได้อยู่กลางพูดได้ว่าอยู่ท้ายของตารางเลยนะคะ แต่ทางทีมทางทั่วโลกเนี่ยแหละที่เขาดูกัน คือเขาดูสถิติส่วนบุคคลนะคะทุกคน และสถิติของสาวบีมก็คือ โอ้โห ติด1ใน 10 ถ้าบีมพิมพิชยาไม่บาดเจ็บในช่วงหลังนะคะ ก็ติด1ใน 5 มาตลอด ถ้าทุกคนได้ดูแอดมาตลอดนะคะ สาวบีมพิมพิชญา ก๊กรัมย์เนี่ย top score 1ถึง5มาตลอดนะคะ แต่ช่วงหลังเกิดอาการบาดเจ็บทำให้อันดับของน้องบีมตกไปอยู่อันดับที่ 7 แต่ก็ถือว่าสุดยอดมากนะทุกคนสาวไทย สาวบีมพิมพิชญา ก๊กรัมย์ของเราเป็นบีหลังนะคะตำแหน่งบีหลังพูดได้เลยว่าแอดชอบนะ ชอบโดยส่วนตัวทางด้านการตบที่เฉียบ ไม่ว่าจะตบลูกแก้ไข หรือมือเซตจ่ายมาไม่ค่อยใกล้เน็ตเท่าไหร่คือแบบห่างเน็ตอะค่ะทุกคน แต่บีมก็ยังตบฉีก ตบเฉียงได้แบบลงพื้นลงในแดนของคู่ต่อสู้ เป๊ะเลยจริงๆ แอดพูดเลยว่าหลายลูกที่สาวบีมพิมพิชญา ก๊กรัมย์ทำให้แฟนๆวอลเลย์บอลว้าวได้นะ อย่างที่บอกลูกแก้ไข ไม่ว่าจะเป็นลูกที่ไม่ได้ทันตั้งตัวที่จะตบ ลูกที่ไม่ได้มี space ในการที่จะวิ่งมาตบแบบสมบูรณ์แบบ บีมก็ยังตบได้ บีมก็ยังตบฝังได้ และรัศมีของลูกนะ มันเฉียบลงพื้นเลยทุกคน ถือว่าเป็นหนึ่งในนักตบบีหลังที่แอดรู้สึกว่าน่าให้ความสนใจและน่าจับจ้องจริงๆนะคะ ดังนั้น FIVB ถึงจับจ้องสาวบีมพิมพิชญา ก๊กรัมย์หนึ่งในบีหลังของไทยเนี่ยเป็นพิเศษเลยในฤดูกาลนี้ในปี 2023 นี้ หลายๆคนก็บอกนะคะ ปีนี้สาวบีมน่าจะแบกทีมนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องเล่นเป็นทีมเวิร์คค่ะทุกคนวอลเลย์บอล สาวบิ๋มชัชชุอรโมกศรีก็ทำสถิติในลีกตุรกีได้ดีมากๆ สาวเพียวอัจฉราพร คงยศก็ทั้งบุกทั้งรับได้ในปีที่แล้วที่เราเห็นนะ ว้าวหมดเลยนะคะ ยิ่งไปกว่านั้น middle block ของไทย แนนทัดดาว นึกแจ้งเตยทยาบำรุงสุข โอ้โห สองคนนี้พูดเลยว่าติด top 5 middle block ในญี่ปุ่นหมดเลย คือเห็นไหมไอเดียจะบอกว่าซีเกมนะคะเป็นแค่เกมอุ่นเครื่องเท่านั้นสาวไทยไม่สามารถเผยไพ่อะไรออกมาได้หมดนะคะ ไม่สามารถเต็มที่ได้ขนาดนั้นนะ แต่ VNL ปีนี้อีก 4 วันข้างหน้าที่เราจะแข่งกับอิตาลีในนัดแรก ทุกคนรอดูฟอร์มนะคะ ฟอร์มน่าจะมีอะไรใหม่ๆทำให้แฟนๆวอลเลย์บอลว้าวได้ เอาตรงๆ ถ้าเห็นชื่อนักกีฬาที่ลุย 14 คนแรกนะคะ ก็คงจะว้าวแล้วล่ะค่ะ นี่ก็เป็นสิ่งที่แอดนำมาเล่าให้ทุกคนทราบนะคะ 4 วันก่อนการแข่งขัน FIVB จับจ้องสาวไทยคนไหนเป็นพิเศษ นั่นก็คือสาวบีมพิมพิชญา ก๊กรัมย์บีหลังตัวหลักของทีมชาติไทย เชื่อได้เลยว่าปีนี้นะคะ เหนื่อยสาวไทยทุกคนเหนื่อยแน่นอนค่ะทุกคน เพราะว่าเป็นปีที่สำคัญมากแต่ละทีมน่าจะให้ความ สนใจให้ความสำคัญกับการเก็บคะแนน World Ranking เก็บคะแนนอันดับโลกมากเป็นพิเศษนะคะ แต่อย่างที่บอกค่ะ นักกีฬาหวังทุกปีนะคะ ว่าอันดับของตนเองจะขึ้น และหวังมากที่สุดคือหวังไปสู่รอบการคัดเลือกโอลิมปิก ถ้านักกีฬาหวังขนาดนี้และแฟนๆวอลเลย์บอลไม่หวังเป็นไปไม่ได้ค่ะ เราต้องหวังเราต้องส่งแรงเชียร์แรงใจให้สาวไทยทำผลงานออกมาได้ดี ในการแข่งขัน VNL 2023 ที่จะเกิดขึ้นอีก 4 วันข้างหน้า เพื่อคะแนนอันดับโลกของเราจะมากขึ้นเรื่อยๆนะคะทำให้เต็มที่นะคะ ไม่ได้กดดันนักกีฬา เพราะแอดรู้เลยว่านักกีฬาทุกคนในทีมเนี่ยน้องๆในทีมอะมีเป้าหมายของตัวเองชัดเจนอยู่แล้ว พวกเขาทำออกมาเต็มที่อยู่แล้วนะคะ เหลือกำลังใจกำลังเชียร์นะคะ ของแฟนๆวอลเลย์บอลที่จะส่งไปถึงพวกเขาค่ะ ให้ได้มากที่สุดอ่ะเม้นส่งกำลังใจให้สาวไทยในการลุย VNL 2023 ที่จะเกิดขึ้นอีก 4 วันข้างหน้า เราจะออกเดินทางวันพรุ่งนี้แล้วนะคะทุกคน โอ้โห การเดินทางประมาณ 10-11 ชั่วโมง ยาวเหยียดเลยค่ะ มาค่ะ ส่งกำลังใจให้สาวไทย และทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างคะที่ FIVB ให้ความสนใจจับจ้องจับตามอง สาวบีมพิมพิชญา ก๊กรัมย์เป็นพิเศษ สาวบีมจะทำผลงานได้มากน้อยแค่ไหน อย่างที่บอกค่ะ พวกเราให้กำลังใจส่งแรงเชียร์ให้เธอเยอะๆค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ทัพนักตบลูกยางสาวไทย ในการลุยศึกวอลเลย์บอลเนชั่นลีกปี 2023 ที่จะเกิดขึ้นในอีก 4 วันข้างหน้านี้ด้วยค่ะ